สังคมศึกษา25 ข้อเนี่ยถ้าได้สัก15 ข้อพี่บอกเลยว่าสบายใจเข้าโรงเรียนเตรียมได้แน่ๆ
ประมาณ2หรือ3ข้อที่ตรงเลย
โรงเรียนเตรียมศึกษาคุณจะต้องใช้ความคิดแบบไหลซ้อนมันแลดูง่ายแต่มันไม่ง่ายไม่ธรรมดาถ้าธรรมดาก็ไม่ใช่เตรียมอุดมศึกษา
เก่งข้อสอบไทยสังคม พิชิตสนามสอบเตรียมอุดม กับครูหญิงและครูเมฆที่ at home
ของครูหญิงเขาก็จะสอนเป็นพื้นฐานหมดเลยโจทย์มันประยุกต์เราก็จะทำได้เพราะว่าพื้นฐานเรามีแล้ว
ถ้าเรียนทำจบไปแล้วนักเรียนไม่ต้องกลับมาแก้อีกเลยเขาบอกว่าการตัดสินใจครั้งแรกเป็นเรื่องที่ดีที่สุดเพราะฉะนั้นห้ามกลับมาแก้
ครูหญิงสอนดีมากๆค่ะ
ฟิตตรงจุดเนื้อหาแน่น แม่นจนต้องอึ้ง ทดลองเรียนฟรีได้แล้ววันนี้ที่ at home
คอยติดตามได้ในแอป at home นะครับสังคมศึกษากับครูพี่เมฆเข้ามาเรียนกันเยอะๆครับ
ตรงมากๆประมาณ 70-80% เพราะมันเอาไปใช้ได้เยอะเรามีพื้นฐานมันก็ประยุกต์ได้หมดเลย
ที่จริงเป็นวิธีที่ถูกนะผมว่าเรียนสเปซสปาไม่ดีสังคมอ่ะไม่มีคนเดียวเข้าเป้าไปทำวิชาอื่นละ
โหลดแอปเลย
ถ้าธรรมดาก็ไม่ใช่เตรียมอุดมศึกษา